ปริเฉทที่ 3 ปกิณกะสังคหะ มาติกาที่ 5 อารัมมณสังคหะ การสงเคราะห์จิตเจตสิกโดยประเภทแห่งอารมณ์ ชื่อว่า อารัมมณสังคหะ คาถาแสดงจิตที่รับอารมณ์แน่นอน 4 ประเภท และไม่แน่นอน 3 ประเภท 1 ปัญจวีสะปริตตัมหิ ชะจิตตานิมหัคคเต เอกวีสติโวหาเร อัฏฐนิพพานโคจเร 2. วีสานุตตรมุตตัมหิ อัคคะมัคคะพลุชิเต ปัญจสัพพัทธชัจเจติ สัตตทาตัตถสังคโห 1. จิต 25 ดวง คือ ทวิปัญจวิญญาณจิต 10 มโนธาตุ 3 สันติรณจิต 3 มหาวิปากจิต 8 หสิตุปปาทจิต 1 เกิดได้ในอารมณ์ 6 ที่เป็นกามธรรมอย่างเดียว จิต 6 ดวง คือ วิญญาณัญจายตนะฌานจิต 3 เนวสัญญานาสัญญายตนะฌานจิต 3 เกิดได้ในธรรมารมณ์ที่เป็นมหคตะอย่างเดียว จิต 21 ดวง คือ รูปาวจรจิต 15 เว้นอภิญญาจิต 2 อากาสานัญจายตนะฌานจิต 3 อากินจัญญายตนะฌานจิต 3 เกิดได้ในธรรมารมณ์ที่เป็นบัญญัติอย่างเดียว จิต 8 ดวง คือ โลกุตตรจิต 8 เกิดได้ในธรรมารมณ์ที่เป็นนิพพานอย่างเดียว 2. จิต 20 ดวง คือ อกุศลจิต 12 มหากุศลญาณวิปยุตตจิต 4 มหากริยาญาณวิปยุตตจิต 4 เกิดได้ในอารมณ์ 6 ที่เป็นกามะ มหคตะ บัญญัติ เว้นโลกุตตรธรรม 9 จิต 5 ดวง คือ มหากุศลญาณสัมปยุตตจิต 4 กุศลอภิญญาจิต 1 เกิดได้ในอารมณ์ทั้ง 6 ที่เป็นกามะ มหคตะ โลกุตระ บัญญัติ เว้นอรหัตตมรรค อรหัตตผล จิตหกดวง คือ มหากริยาญาณสัมปยุตตจิตสี่ กริยาอภิญญาจิตหนึ่ง มโนทวาราวัชนะจิตหนึ่ง เกิดได้ในอารมณ์ทั้งหก ที่เป็นกามะ มหัคคตะ โลกุตระ บัญญัติ โดยไม่มีเหลือ จบคาถาที่แสดงในอารัมมณสังคหะเพียงเท่านี้